ลายคนก็บ่นว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะครับ แล้วก็รัฐบาลก็เข้ามาอุ้มเข้ามาช่วยประชาชน หลาย ๆ ครั้งนะครับที่ผมเห็นสัญญาณแบบนี้มีความสงสัยในตัวว่าทำไมข้าวของเนี่ยเราต้องใช้เงินในการซื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นตลอดแล้วก็เพิ่มขึ้นทุกปี หลังจากที่เราได้รับเงินจากสิ่งที่ตามมาก็คือราคาข้าวของนะครับที่เห็นได้ชัดก็คือข้าวของอุปโภคบริโภค จะขึ้นราคานะครับจะขยับขึ้นราคาเนี่ยหลังจากที่เราได้เงินจากรัฐ นะครับก็สงสัยว่าทำไมมันเกิดอะไรขึ้น ก็มารู้นะครับคร่าวๆก็คือพิมพ์เงินขึ้นมา พอเงินมันมีปริมาณเยอะ ข้าวของมีเท่าเดิม มันก็เลยจำเป็นต้องใช้เงินนะครับในการซื้อของหนึ่งชิ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับจากสิ่งของสิ่งหนึ่งนะครับราคาหนึ่งร้อยบาท พอเราเงินเพิ่ม เราต้องใช้เงินเพิ่มอีกหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรืออาจจะเป็นสองร้อยบาท ต่อการซื้อของหนึ่งชิ้นเหมือนเดิมนะครับ เหตุการณ์แบบนี้หรือว่าสภาวะที่มันเกิดขึ้นแบบนี้เขาเรียกว่าเงินเฟ้อนะครับเงินเฟ้อ มันก็เลยทำให้นะครับ เศรษฐกิจ ดูเหมือนจะดีนะครับดูเหมือนจะดีแต่ว่าสุดท้ายแล้วผลกระทบมันก็เกิดกับประชาชนหรือว่าคนรากหญ้าเหมือนเดิม